ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่คอนโดหรือว่ารีสอร์ทค่ะ แต่ว่าคือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุระดับพรีเมียมจะหรูหราแค่ไหนไปดูกัน ห้องนี้คือ VIP Room หรูหราสมคำว่า VIP จริงๆ ขนาดห้องกว้าง แบ่งสัดส่วนระหว่างห้องนอนและห้องนั่งเล่นอย่างลงตัว สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ความปลอดภัยคือที่สุด ห้องน้ำใหญ่เวอร์ มีราวจับไว้สำหรับการลื่นและพยุงตัว รวมถึงอุปกรณ์ขอความช่วยเหลือฉุกเฉินหลายจุด ส่วน Standard Room นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยที่ลงตัวกำลังพอดี สิ่งอำนวยความสะดวกและระบบขอความช่วยเหลือก็มีให้แบบครบครันเช่นกัน สุดท้ายห้อง share room ค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษแบบใกล้ชิด ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีความเป็นส่วนตัว เพราะพื้นที่ระยะห่างต่อเตียงนั้นกว้าง มีม่านกั้นให้ความเป็นส่วนตัว ไม่ใกล้ชิดกับผู้อื่นมากเกินไป และทุกเตียงมีอุปกรณ์ขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน ห้องปลอดโปร่ง ไม่อึดอัดไม่น่ากลัวเลย มีมุมให้นั่งเล่นด้วยค่ะ แถมอยู่ที่นี่นอกจากห้องพักจะเหมือนอยู่คอนโดแล้ว ยังมีผู้เชี่ยวชาญดูแลตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วย Facility ก็ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นห้องกิจกรรม ฟิตเนสสระว่ายน้ำ เล้ารวมถึงพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ หากสนใจสามารถทักปรึกษาเราได้เลย เพราะการดูแลผู้สูงอายุที่คุณรักนั้นรอไม่ได้ ดูแลท่านให้มีความสุขได้ทุกวันที่เซเนล่าค่ะ